แม้พระพุทธองค์ก็ยังเคารพหน้าที่ ซึ่ง ก็คือธรรมะ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือสิ่งที่ต้องทำ ไม่ทำแล้วชีวิตไม่รอด ดังนั้นทุกคนต้องทำหน้าที่ ทำด้วยความเคารพ ทำให้ดีที่สุด หน้าที่ มีหน้าที่ทางกาย ทำมาหากิน บริหารร่างกาย การกิน หลับนอน ขับถ่าย การทำงานร่วมกับผู้อื่น ทางด้านการทำมาหากิน หรืออื่น การสังคม การดูแลจิตใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นหน้าที่ เป็นธรรมะ จึงต้องทำด้วยความเคารพ ทำอย่างมีสติสัมปชัญญะ มีความพอใจ จะทำหน้าที่ได้ดี ต้องมีการเรียนรู้ เรียกว่า ไตรสิกขา เรื่องความประพฤติปฏิบัติ เรียก สีลสิกขา การดูแลจิตใจไม่ให้เป็นทุกข์ เรียก จิตตสิกขา สิ่งเหล่านี้ต้องมีการเรียนรู้ให้เกิดปัญญาเสียก่อนจึงจะทำได้ถูกต้อง สรุป เมื่อเรียนรู้ มีธรรมะ ก็เคารพธรรมะ คือทำหน้าที่ให้ถูกต้องและพอใจ แม้ล้างหน้า แปรงฟัน ก็ต้องรู้ว่าเป็นหน้าที่ เป็นธรรมะ แล้วทำให้ถูกต้องด้วยสติสัมปชัญญะ มีความพอใจ